สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ใน ไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ สามารถโหลดได้ทาง Play Store นะครับ มาจับคู่มาเจอกับคุณ ชัยชัยนรงค์ครับ วันนี้ก็เปิดเป็นม้าซ้ายนะครับ ปูสามเบียทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้เป็นม้าเทียมขุนพลเดี่ยวนะครับ แทงมาแทงกลับไม่โกงครับกินตัดเข้าในนะครับ จังหวะนี้แทงไล่เม็ดนะครับ เบี้ยม้าซ้ายขึ้นไปนะครับ เราจะเสริมโคนขึ้นไปอ้าวกินมาก็กินกลับครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะหนีเม็ดหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะแทงเบี้ยสวนมา แทงเบี้ยสวนมาก็ทำให้หน้าเบี้ยเราเสียนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับ ถ้าคู่ต่อสู้เห็นก็ ต้องแก้กันต่อไปนะครับ จังหวะต่อไปสีขาวเดินครับ สีขาวก็ มีเรตติ้ง 1,465 ครับ โดยประมาณนะครับ ไก่เก้าฟ้าอาจจะมองเอาทิ่มขึ้นมาครับ กินเม็ดก็กินเข้าใน เบี้ยตัวนั้นก็ฟรีเอากินตัวนี้ดีกว่านะครับ กินฉีกออกไปด้านขวา กลายเป็นเบี้ยเดี่ยวทั้งคู่เลยนะครับ ก็เอาม้ากินขึ้นไปครับ เอาโคนมายืนแท่นเอาม้าสับทิ้งเลยนะครับ เราไม่ให้ยืมไม่ให้เป็นจุดอ่อนมากมายนะครับ จังหวะต่อไปเสริมโคน ทางด้านปีกขวานะครับ ขึ้นไปเฉียงเฉียงนะครับ ขึ้นไปตาเฉียงทางซ้ายมือนะครับ ขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้โยกม้ามาจับกินเบี้ยไว้ก่อน จังหวะนี้ เดินขุน ขึ้นไปขึ้นไป ถอยม้ากลับมาผูกเบี้ยนะครับ เดินขุนก็กลัวจะช้านะครับ ถอยม้ากลับมาผูกก่อนครับ เราจะได้ดันโคนขึ้นไปได้นะครับ คู่ต่อสู้จะยันเบี้ยหรือเปล่า ถ้ายันเบี้ยก็คือเป็นหมากทรงปิดนะครับ ทรงปิดก็ค่อนข้างที่จะเสมอกันสูงนะครับ พอเบี้ยของไก่เก้าฟ้าทิมเบี้ยตัวนี้ก็พอได้เล่นกันนะครับ คู่ต่อสู้ก็คือ ไม่อยากที่จะเป็นเกมปิดให้มันเสมออย่างเงี้ยถูกต้องนะครับ เพราะว่า ถ้าเล่นเกมปิดนะครับ เกมมันก็จะเสมอกันสูงนะครับ มันไม่เหมือนไม่ได้แลกหมัดกันครับ จังหวะนี้ก็มาจับโคนเรา ก็เอาขุนขึ้นไปผูกนะครับ อนาคตก็อาจจะโดนเรือกดนะครับ เสริมเม็ดขึ้นไป ในอนาคตก็จะเอาไปทิ่มม้านะครับ ทิ่มม้า ถอยโคนมาตั้งทรงใหม่แล้วของสีขาว ไม่ยอมเดินขุนนะครับ จังหวะนี้ก็ ปักไล่ม้าไปนะครับ ไล่ม้าไปก่อน เราก็จะเอาเม็ดไปยืน ข้างบนครับจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราไหลโคนไปตั้งแต่ทีแรกเนี่ย โคนก็ต้องไปแลกกับโคนนะครับเพราะโคนก็ถอยมาตั้งหลักแล้วเราก็ปักเม็ดขึ้นไปครับนะครับไปผูกเบี้ยจุดอ่อนด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เรือทางด้านปีกขวาของไก่เก้าฟ้าเนี่ย ไม่ได้ใช้งานนะครับเพราะว่าต้องผูกเบี้ยนะครับใช้ตัวใหญ่ไปผูก จังหวะนี้โยกม้าขึ้นไปครับจับกินเบี้ยอ้าว กินเม็ดเราซะงั้นอ่ะ อ๋อจะแทงเบี้ยใส่โคนใส่ม้า เราไม่กินครับเราไม่กินม้านะเรากินเบี้ยแล้วกัน นะครับ เราไม่ต้องการให้เบี้ยเขาเป็นนะครับ เขากินเม็ดเรากินเบี้ยขึ้นไป ก็มีเบี้ยชะเง้อหงายนะครับ มาจับโคนอีก ถ้าดันโคนขึ้นไป เบี้ยเราก็จะขาดอีกนะครับ เอาเรือมาผูกครับ เรือ เอาทางไหนดีเอาทางซ้ายมาก็ได้ครับ เอาทางซ้ายครับ เพื่อจะเอาเรือมาประกบคู่นะครับยิงตรงไปหาขุนของสี ขาวนะครับสีขาวไม่หลบตากดนะครับเขาถือว่ามีทั้งม้าทั้งโคนครับเป็น หัวใจสำคัญในการป้องกันขุนนะครับ แต่ไก่เก้าฟ้าก็ยังบอกนะครับว่า ไม่ดีครับผมว่ายังไงก็ไม่ดีครับอยู่ตากดแบบนี้นะครับซึ่งอ้าว ตัดโคนยิ่งดียิ่งดีเลยครับเอาเรือกินขึ้นไป ได้กดแบบชัดๆเลยครับ เมื่อกี้จะหาวิธีที่จะหลบโคนครับหาวิธีไงให้มันเนียนครับกินตัดโคนขึ้นไป ดึงขุนขึ้นมานะครับ ดึงขุนขึ้นมาเอา ม้ามารุกก็กินครับ นะครับ โยกเรือ ถอยหลังหรือไปต่อไปต่อดีกว่านะครับไปอยู่หลังม้าเลยครับ แถวที่6นะครับ ถ้านับมาจากฝ่ายสีขาวก็แถวที่3นะครับ งองู3นะครับ เราจะ ซ้อนเรือนะครับจังหวะนี้ ขยับขึ้นไปตรงๆขึ้นไปตรงๆครับ เอาขุนหลบมาแล้วนะครับ ระหว่างดึงเบี้ยไปผูกเรือกับเอาเรือมาซ้อน ดันเบี้ยขึ้นไปผูกครับนะครับอนาคตจะได้เผื่อหงายนะครับ สีขาวก็ไม่ให้กินเบี้ยหงายนะครับก็ถอยไปผูกกับเบี้ยนะครับ ก็เป็นช่องทางให้ขุนเราได้อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ ก็ดีนะครับ จังหวะต่อไปเอาเรือลุกหนึ่งทีนะครับ ขุนต้องจรลีหลบไป ตัดกำลังออกหนึ่งลำนะครับ เพื่อว่า เขาไม่สามารถทำจนเราได้แล้วครับ เพราะมีเรือลำเดียวนะครับ ก็ขึ้นขุนไปครับนะครับ ตอนนี้เราก็มีกองกำลัง มีม้ากับเรือเป็นหลักนะครับ จังหวะนี้ทิ้งนะครับ ทิ้งเบี้ยริมไปเลย ให้กินนะครับ เราก็จะไปหาขุนนะครับ ขึ้นหานะครับ นางไม่ยอมไม่ได้จูงนางเข้าห้องนะครับ เพราะนางขัดขืนนะครับ ก็จำเป็นต้องขึ้นหานะครับ จังหวะนี้ โยกม้ากลับมาหน้าขุนนะครับ เอาเบี้ยมา เอาเรือลุกก่อนหนึ่งที เรือลุกก่อนค่อยกินเบี้ยนะครับ เอาเรือลุกก่อนหนึ่งทีครับ จังหวะนี้กินเบี้ยก่อนครับ เพราะว่าเบี้ยตัวนี้มาจับม้าเรา คู่ต่อสู้จะเอาอับหรือเปล่านะครับ ไม่อับนะครับ มีเบี้ยของสีขาวเดินได้ ขยับขุนขึ้นไปนะครับ ก็จะทำการลุกจนนะครับคู่ต่อสู้ตัดม้าซะก็กินเรือนะครับ ตอนนี้คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ขอเล่นใหม่เดี๋ยวก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ